สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาอยู่กับ Luna Bear Channel นะคะ แล้ววันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม SAO นั่นเอง เย่ login ก่อนเลยวันที่สาม ได้เงินด้วย แล้วก็ได้คริสตัลด้วย เย่เอาไว้ <coughs> สุ่มตัวนะคะ จากครั้งที่แล้วนะคะ เราอยู่กันใน chapter ที่สอง ก็คือตอนจบก็คือคิริโตะเนี่ยแยกตัวออกไปจากกลุ่มผู้นะคะพิชิต เราก็จะเข้าสู่ chapter ที่สามกันเลย chapter ที่สามนะคะ จะเริ่มต้นด้วย story ก่อน เนื้อเรื่องในส่วนนี้นะคะ ก็คือคิริโตะเนี่ยได้ไปนะคะ ช่วยปาเอ่อไม่ใช่ปาร์ตี้สิ เป็นกิลกิลหนึ่งนะคะ ชื่อว่ากิลแมวดำเนี่ย ช่วยกันนะคะ เหมือนแบบว่าช่วยเขาทำ quest นี่แหละ แล้วก็ไปช่วยกันตี นะคะ ทำให้ทุกคนในกิลเนี่ยสามารถที่จะ เหมือนตีได้ง่ายขึ้นนะคะ โดยที่คิริโตะเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาอะเลเวลเท่าไหร่นะคะ ตอนนั้นคิริโตะเลเวลประมาณ สี่สิบแปด แล้วล่ะ ซึ่งนะคะทุกคนในกิลเนี่ยก็ประมาณว่า เอ้ย ถ้าเกิดเนี่ยไม่รบกวนเกินไปก็อยากจะชวนคิริโตะมานะคะ อยู่ในกิลเดียวกันด้วย แต่ว่าเขาก็แอบถามคิริโตะว่านายเลเวลเท่าไหร่ คิริโตะก็ตอบไปว่าฉันเลเวลยี่สิบ เขาแอบเห็นแล้วว่าผู้คนในกิลเนี่ยเลเวลประมาณนี้เนาะ เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณเลเวลยี่สิบ ในส่วนของการนะคะ พูดถึงเรื่อง story อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะมีแบบ ผิด ไปบ้างเล็กน้อยนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยเนื่องจากว่า ดูแล้วล่ะค่ะ แต่ว่า คือจำแบบละเอียดยิบอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ ถึงแม้ว่าจะดูมาหลายครั้งแล้วก็ตามแต่นะคะ โอเคเรา เลือกเพื่อนไปหนึ่งคนเพื่อไปช่วยเรา อ่า โอเค ไปกันเลย เนื้อเรื่องต่อเนื้องนะคะ ก็คือ คิริโตะก็ได้ทำการไปช่วยนะคะ กิลแมวดำเนี่ยตีนะคะ ตั๊กแตน แล้วทำให้เขาเนี่ยตีกันได้ง่ายขึ้นก็คือแบบ สวิตช์ให้ทุกคนเข้าไปตี สวิตช์ มาตี นะคะทำให้ทุกคนก็เลยคิดว่าแบบว่าเฮ้ยจริงๆก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
レベルアップか。
โอ้ get item มาค่ะโอ้ดีใจจัง ค่ะแล้วก็ไปสู่เนื้อเรื่องนะคะ ใน quest สามขีดสามกันเลยไป ดูแล้วหน้าตา น่ากลัวมาก นึกถึงแร็กนาร็อกเลยที่มีตัวเป็นแบบตัวตั๊กแตน ตัว เย่เอามีตั๊กแตนอีก เราสามารถใช้ skill ได้นะคะ กด skill เออเป็นการ แทงไม่ยั้งนะคะ ลิง เรียบร้อยซึ่งทั้งสองอาสึนะติดพิษไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นหัวหน้ากิลแมวดำนะคะ ก็จำได้ว่าในเรื่องนี้ก็คือแบบนั่งคุยกันนะคะแล้วก็เขามีเป้าหมายก็คืออยากจะไปถึงแนวหน้านะคะไปช่วยแนวหน้าเนี่ยเป็นพวกผู้พิชิตเพื่อที่จะนะคะเก่งขึ้นนั่นเอง ซึ่งซาจิเนี่ยก็มาเหมือนแบบว่าขอบคุณนะคะคิริโตะที่ทำให้ วันนี้ทุกคนเวลยี่สิบเรียบร้อยแล้ว ประมาณนั้นนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เรื่องของการอัปเกรด ช่องของการอัปเกรดก็เพิ่มขึ้นเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถที่จะตรึ้ง บวกสองบวกสามบวกสี่แล้วทำไมฉันต้องบวกเยอะขนาดนั้น อ๋อให้บวกถึงสิบอ่ะแล้วลองตีดู อืม Congratulations อ่าแล้วก็น่าจะลองให้เรานะคะไปเข้าไปตีนั่นเอง ลอง สวมอาวุธ อยากรู้ว่าสวมอาวุธนี่ใช้คริสตัลเท่าไหร่นะคะ ใช้คริสตัลที่สิบห้านะคะเราก็มาลองสุ่มกันไหม อยากรู้ว่าจะได้อะไรเหมือนกัน <laughs> ขอให้ได้อาวุธนะคะของอาสึนะแต่เดี๋ยวก่อนนะมันมีแต่อาวุธของอ๋ออาเพม เฮ้ยจะได้อาวุธไหมนะโอเคไปเลย เอาสีทองมาเถอะขอสีทองโห สองดาวแน่นอน ฟริงโอเคไม่เป็นไร เรามีโอกาสหน้าในการเก็บเงินมาซื้อใหม่ <laughs> เอาละค่ะเราไปลุยเนื้อเรื่องกันต่อเลยดีกว่า และขอต้อนรับเข้าสู่เนื้อเรื่องที่สามขีดสี่นั่นเองไปกันเลย มีให้เลือกเพื่อนไหมไม่มีเลย ของ chapter ที่สาม part สี่นะคะ อ่าตอนนี้ก็เป็นตอนที่คิริโตะออกมานะคะยืนมองทุ่ง แล้วก็เห็นกลุ่มของใครเนี่ยกำลังแบบว่าเก็บเลเวลกันอยู่ โอ้ นั่นคิริโตะนี่นะ ไม่ได้เจอกันตั้งนาน ยังสบายดีนะ อะไรประมาณนี้ นะคะ
ซึ่งตอนนี้ชินอนบอกว่าให้สวิตช์ตัวเองเข้ามานะคะได้เลยที่บัตรวูบวิเดอร์มาเจอกันเลย เรียบร้อย
อ๋อ พอ chapter สูงขึ้นนะคะ หมายถึงว่าแบบ มีการขึ้นแบบ part สาม part สี่อะไรอย่างงี้ก็จะเริ่ม นะคะ สิ่งที่เอาไปพัฒนาตัวละครได้เนี่ย ไอ้ที่เป็นเม็ดสีแดงเขียวๆนะคะ ก็จะเป็นไม่ใช่เม็ดย่อยๆละจะเป็นเม็ดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ อืม มันอย่างนี้นี่เอง เงินก็ได้เยอะขึ้นด้วย ดีจัง
มีสมบัติมาให้เลือกนะคะ มีปืนด้วยเราจะอยากได้อะไรดีอยากได้อยากได้เอาอะไรก็เอามา อันนี้ก็โอเคนะคะ
เรามาต่อที่ chapter ต่อไปกันเลยนะคะ chapter ที่สาม part ห้านะคะ จริงๆช่วง อของ chapter นี้จะเป็นความแบบความเศร้าที่ทำให้คิริโตะเนี่ย ในอนาคตที่จะ มีการพัฒนาขึ้นก็จะแบบนึกถึงคนอื่นมากขึ้นนะคะ ซึ่งตอนนี้เพื่อนในกิลด์ก็ส่งข้อความมาว่าซาจิเนี่ยหายตัวไปนะคะ ซึ่งคิริโตะเนี่ยก็ใช้ skill สะกดรอยนะคะ ตามซาจิมาเจออยู่ที่ท่อน้ำกำลังนั่งตกปลาไม่ใช่ <laughs> กำลังนั่งร้องไห้อยู่นะคะ คิดว่าเฮ้ยตัวเองจะตายหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วทำไมเราต้องมาติดอยู่ในเกมนี้ด้วย นะคะ เกมที่ทำให้แบบว่า ต้องตายอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกท้อแท้นะคะ แล้วก็ชวนคิริโตะเนี่ยหนีไปด้วยกัน แรงอ่ะ มีการชวนหนีไปด้วยกันด้วย ซึ่งวันนั้นนะคะ ตอนกลางคืน ซาจิก็ มาขอนอนด้วย มีความ มีความร้ายมาแอบนอนกับผู้ชายสุดหล่อของเรา ซึ่งซาจิเนี่ย ก็จะคิดไว้เสมอว่าแบบ เอ๊ะเราจะ รอดไปจากเกมนี้หรือเปล่า ซึ่งคิริโตะเนี่ยก็ให้กำลังใจนะคะว่า ไม่ตายหรอก เขาจะเป็นคนปกป้องทุกคนเองนะคะ มีสิ่งใหม่ๆให้ทำเพิ่มเติมนะคะ ก็คือนี่เข้าไปดู character แน่เลย เข้าไปดู character ได้ อ๋อ เราสามารถที่จะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ได้ นะคะ แล้วก็กดบวก แล้วก็กดเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี อืม กด อี เอ็กซ์ พี เอาไว้ทำแบบนี้นี่ เพิ่งรู้นะคะ โอเค เราไปลุยส่วน quest กันต่อ โอเค เรามาต่อกันที่ chapter สามขีดหกเลยนะคะ เราก็ไม่มีเพื่อนให้เราเลือกนะคะ ไม่เป็นไร เราเข้าไปลุยเดี่ยวเลย เราเป็น โซโล่นะคะ
อ่าเราอยู่กันที่ทุ่งของหมาป่า โอ้มีอากาศอากาศอากาศ หมาป่ามีความดุ อ่าลิเกอร์ลิเกอร์ลิเกอร์ จิ้มรัวๆจิ้มรัวๆ นี่มันหมาหรือว่ากระทิงเนี่ยชนสลอยเลย
วันนี้นะคะ เสียงอาจจะแปลกๆไว้หน่อย เพราะว่า ช่วงนี้อากาศแบบว่าเปลี่ยนแปลงบ่อยมากๆ แล้วก็มีพายุเข้านะคะ อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ จะได้ไม่เป็นหวัดเหมือนเรา โอ้ ได้กุญแจยี่สิบมาอันแรก ดีใจจัง เอาไว้ทำอะไรอ่ะ อยากรู้จังเลย กุญแจยี่สิบเอาไว้ทำอะไร คือกุญแจเลเวลสิบอะค่ะ มีแบบเยอะมาก แต่ว่าไม่ได้ใช้เลย เพราะว่าไม่รู้ว่ามันเอาไว้ทำอะไรนะคะ ไปต่อกันที่ chapter สามทับเจ็ดนะคะ part เจ็ดไป
เอาเพื่อนมาช่วยได้เราเลือกแบบคนเวลสูงไว้ก่อนเลย <laughs> ถัดไปกันเลย
ในกิลด์นะคะ ก็คือเขา อยากจะซื้อบ้านกันนะคะ ก็กำลังเก็บเงินให้ครบ สองแสน นั่นเอง นะคะ ซึ่งวันนี้ก็หัวหน้ากิลด์ก็ได้เงินครบนะคะ สองแสน แล้วก็กำลังจะไปที่เมืองแห่งการเริ่มต้นเพื่อซื้อบ้านนะคะ ให้กับสมาชิกกิลด์ได้อยู่ด้วยกันนั่นเอง ซึ่งนะคะ ก็ลงไปตีนะคะ คนที่เหลือที่ไม่ใช่หัวหน้ากิลด์เนี่ย ก็ลงไปตีเพื่อเก็บเงินนะคะ ไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ นั่นเองนะคะ ก็กะว่า เออ จะได้มีเฟอร์นิเจอร์กัน ซึ่งจริงๆแล้วคิริโตะเนี่ยก็ลองถามทุกคนแล้วว่าที่เดิมมันก็ดีแล้วหรออะไรเงี้ย แต่ทุกคนเนี่ยก็คิดว่าแบบตัวเองนะคะ มีความสามารถแล้วก็เก่งจริงๆแล้วก็คือเป็นการ support จากคิริโตะตลอดเวลานั่นเอง ก็คือเขาเนี่ยเลเวลสูงแล้วทำให้ทุกคนที่อยู่นะคะ ในกิลด์หรือว่าปาร์ตี้เดียวกันเนี่ยทำให้ตีได้ง่าย ซึ่งก็ลงไปตีกันที่ dungeon นะคะ แล้วก็นะคะไปเห็น นะคะห้องลับห้องหนึ่ง ก็เลยแบบว่า มีสมบัติอยู่ข้างใน ก็เลยผีผลามเข้าไปนะคะ ทำให้ โดน monster มากมายเนี่ยรุมนะคะ ซึ่งนะคะเอ่อ ตัวคิริโตะเองเนี่ยก็บอกว่าให้ใช้คริสตัลในการวาร์ปกลับนะคะ แต่ว่า ห้องนี้มันเป็นกับดักนะคะ ก็คือวาร์ปกลับไม่ได้นั่นเอง
แข็งแกร่งมากจริงๆนะคะ เราจะทำอะไรได้บ้างเอ่ย อ่า ต้องไปช่วยเพื่อน
ใครอ่านนะคะ นิยายหรือว่า ดูการ์ตูนอนิเมะมาแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าจริงๆช่วยใครไม่ได้เลยนะคะ คนตายหมดเลย คนแรกที่ตายนี่โดนไอ้ตัวนี้เลยเอาขวานจามจึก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  โหดร้ายมาก ก็ตายไปทีละคนนะคะ จนกระทั่ง ตัวซาจิเองเนี่ยก็ ตายด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้ในอนิเมะนี่แบบว่าเศร้าอ่ะมาก เราไป chapter ที่สาม part แปดนะคะ เป็นเรื่องของ story ในการ์ตูนมันก็จะ skip มานะคะว่าเอ่อคิริโตะเนี่ยไปนั่งอยู่ใต้ต้นนะคะคริสต์มาสขนาดใหญ่ในเมืองนะคะ แล้วก็ ไปขอซื้อข่าวนะคะ จาก เอ่อคนที่มีฉายาว่าเจ้ากรมของข่าวนะคะ ก็อยากรู้ว่าเออจะมีข่าวอะไรบ้าง ซึ่งเจ้ากรมเองก็บอกว่า เนี่ยจะมีนะคะ ชื่ออะไรนะ นิโคลัสผู้ทิ้งศาสนาเนี่ย จะเป็น quest นะคะ บอกว่าคืนนี้จะออกมาตอนเที่ยงคืน ซึ่งจะปรากฏตัวอยู่ใต้ต้นนะคะ ต้นสนต้นใดต้นหนึ่ง ซึ่งพอได้ฟังข่าวแล้วนะคะ คิริโตะเนี่ยก็มุ่งหน้าไปเลย นะคะ เพราะว่า อยาก เพราะว่ามีมี item ปริศนานะคะ ลึกลับที่เขาว่ากันว่า จะสามารถชุบชีวิตคนตาย ขึ้นมาได้ ซึ่งคิริโตะเนี่ยตั้งใจอยากจะชุบชีวิตของซาจิขึ้นมา เพื่อฟังคำสุดท้ายที่เธอพูดอะค่ะ ว่าพูดว่าอะไร เพราะว่าคิริโตะเนี่ยพอ หัวหน้ากิลเนี่ยได้มีการกลับมาจากการซื้อบ้านนะคะ คิริโตะก็บอกว่า ทุกคนในกิลเนี่ยเสียชีวิตหมดแล้วนะคะ หัวหน้ากิลก็เลยบอกว่าไม่น่าจะรู้จักกับ beater อย่างคิริโตะเลย แล้วก็กระโดดลงไปนะคะ โดดฆ่าตัวตายนั่นเอง เพราะว่าทุกคนเนี่ยเป็นเพื่อนนะคะในโลกแห่งความเป็นจริงด้วยแล้วทุกคนก็ตาย โอเค มีความเศร้าอ่ะ <laughs> เราไปที่ chapter สาม part เก้ากันเลยดีกว่า ซึ่งคิริโตะเนี่ยก็ นะคะตัดสินใจเข้า warp มาเลย แล้วก็ไปตามหานะคะ นิโคลัส
นี่จริงๆพยายามไปแอบฝึกเล่นให้มันแบบว่าดูมี step ขึ้นแล้วนะคะแต่ว่าแบบ
ค่ะ แล้วก็ได้พบกับใครนะคะ ใครก็คือใครแบบว่าแอบตามมา แอบสะกดรอยตามคิริโตะมาอีกทีนึง แล้วก็บอกว่า เฮ้ย จะไปตีคนเดียวจริงเหรอ ให้ไปช่วยดีกว่านะคะ เพราะเขาเองก็ไม่อยากให้คิริโตะตาย แล้วก็บอกว่า item ตกแล้วก็ใคร last boss คนสุดท้ายได้ก็เอาไปเลย ถูกไหมอะจำไม่ได้ น่าจะใช่ประมาณนี้นะคะ ซึ่งคิริโตะเนี่ยก็บอกใครว่า ใครนายก็โดนสะกดรอยตามมาเหมือนกันนะคะ โดยนะคะ ชื่อกิลก็คือ อะไรนะ สมาพันธ์มังกรศักดิ์สิทธิ์นะคะ ซึ่งสมาพันธ์นี้ก็บอกว่า โอ้ยเพื่อเรื่องชั่วเนี่ย เอ้ย เพื่อของที่หายากเนี่ย เรื่องชั่วๆแค่ไหนก็จะทำนะคะ ซึ่งทำให้พวกใครนะคะ บอกว่าคิริโตะไปเลย เดี๋ยวพวกเราจัดการทางนี้เองนะคะ แต่ก็คงแบบว่าจัดการกันไม่ถึงตายหรอกคิดว่านะ มานี่จะไปไหน จะวิ่งไปวิ่งมาทำไมเนี่ย ย่า จริงๆชอบเกมนี้นะคะ แบบว่าเนื้อหาเหมือนในการ์ตูนแล้วก็ตัวละครอะไรเงี้ย คือ เออ เหมือนในการ์ตูนเป๊ะ ไม่มีแบบว่าขาดตกบกพร่องนะคะ เอาล่ะ เราเจอกับนิโคลัสแล้วนะคะ เราสามารถที่จะกันนะคะ น่าจะเป็นทิปส์บอกว่าเราสามารถกัน อ๋อ คือแบบพอบอสตีแล้วอะไรเงี้ย เราก็สามารถที่จะกัน skill ของบอสได้ กันไหมเอื้อ อ๋อ จริงๆมันกันแล้วมันปัดขึ้นได้ด้วยนะ ลืมอ่ะ
มันปัดขึ้นยังไงนะลืมแล้วอะ โอ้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 ยังไม่ตายเหรอเอานึกว่าตายแล้ว
Congratulations เราจะได้ตัวนี้มาด้วยไหมอ่ะ เหมือนในการ์ตูนเนี้ยก็คือแบบว่าคริสตัลชุบชีวิต ซึ่งคิริโตะนะคะก็กลับออกมาจากการตีบอสนะคะ แล้วก็เอาอันเนี้ยให้คลายนะคะ เพราะว่าบอกว่าให้ชุบชีวิตคนที่ตายต่อหน้านายซะ เพราะว่าใช้ชุบชีวิตคนที่ตายได้นะคะ ภายในสิบนาทีได้เท่านั้นเอง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนของคิริโตะเนี่ยเสียชีวิตกันไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็เอาไปใช้ไม่ทันแล้วนั่นเองก็เลยให้คลายเลย เอาละค่ะ ก็จะเป็น chapter ที่สาม part สิบนะคะ จะเป็นเรื่องของ story นั่นเอง ในขณะที่คิริโตะกลับมาที่โรงแรมนะคะ ก็เป็นวันคริสต์มาสพอดี มีของขวัญนะคะ ส่งมาให้เป็นเครื่องบันทึกเสียงนะคะ จากซาจินั่นเอง ซาจิก็ บันทึกเสียงนะ แล้วก็บอกว่า Merry Christmas คิริโตะนะคะ ถ้าเกิดว่านายได้ฟังเสียงนี้อยู่เนี่ย แสดงว่าฉันเนี่ยต้องตายไปแล้วแน่เลยนะคะ แล้วก็เขาก็รู้ว่าเนี่ยจริงๆแล้วคิริโตะเนี่ยเป็นคนที่เก่งมากๆนะคะ เลเวลสูงประมาณนั้น เพราะว่าวันที่นะคะมานอนที่ห้องคิริโตะเนี่ยก็แอบเห็นคิริโตะเนี่ยเปิด เอ่อคลังดูนะคะแล้วดู status อะไรเงี้ยก็เห็นว่าเลเวลสูง แล้วเขาก็ดีใจนะคะที่จริงๆแล้วคิริโตะเนี่ยเป็นคนเก่ง นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยตายเนี่ยคิริโตะจะต้องโทษแน่นอนว่าเป็นความผิดของตัวเองนะคะแล้วก็จะต้องแบบว่าเสียใจอะไรเงี้ยเขาก็อยากให้คิริโตะเนี่ยไม่ได้คิดว่าจริงๆแล้วเขาเป็นความผิดของคิริโตะที่ทำให้เขาหรือว่าเพื่อนๆตายนะคะ อันนี้ส่งมาให้ตอนก่อนตายนะคะ ก็คือบันทึกเสียงไว้ให้นั่นเอง เขาก็อยากให้คิริโตะเนี่ย นะคะ ไม่ต้องรู้สึกผิดไป เขาก็บอกว่าเวลาเนี่ยมันเหลือก็เลยอยากจะขอร้องเพลงนะคะ ให้ฟังเป็นเพลงนะคะ เอ่อ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยชื่อว่า อะไรนะ เอ่อ Red Note Red Red Note Deer หรือว่า Deer Red Note เนี่ยแหละค่ะ ที่จะเป็นแปลว่ากวางจมูกแดงนะคะ คิริโตะได้ฟังแล้วก็นะคะ น้ำตาไหลเลยทีเดียวเชียว มีความเศร้าอ่ะ คือแบบได้ข้อความจากเพื่อนที่แบบว่าตายแล้วอ่ะ แล้วก็แบบส่งมาให้นะคะ ว่าแบบ เฮ้ยจริงๆไม่ต้องโทษตัวเองนะ แล้วก็ร้องเพลงให้ฟังโห เป็นเรานี่น้ำตาแตกอะบอกเลย โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวยังไงนะคะ กลับมาพบกันใน chapter นะคะ ที่สี่ นะคะ ก็วันนี้นะคะสำหรับแบบ เรื่อง story อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีแบบว่าผิดพลาดบ้างยังไงก็ขออภัยไว้นะที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมีคอมเมนต์นะคะ ใดๆหรือว่าใครที่แบบแอบเล่นเกมนี้มาแล้ว แล้วรู้ว่ามันคือแบบทำยังไงบ้าง ไอ้ตรงนั้นมันแปลว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ย ภาษาญี่ปุ่นที่มันเป็นคันจินะคะ ก็สามารถมากระซิบบอกกันได้ที่คอมเมนต์นะคะ ใต้คลิปนี้เลย แล้วก็อย่าคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ใน SAO นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกด subscribe เราไว้ด้วยนะ จะได้มาดู chapter หน้าไง สำหรับวันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย